สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างนะครับ อาจารย์สุมานะครับ กับอาจารย์ป๋องนะครับ อาจารย์สุมานะครับ นั่งขาวนะครับ อาจารย์ป๋องนั่งดำนะครับ อาจารย์ป๋องเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ อาจารย์สุมาเปิดม้าเทียมนะครับ มีการกินตัดนะครับ สีขาว เล่นเบี้ยคู่ริมนะครับ เป็นการกินฉีกออกนอกนะครับ เราเม็ดขึ้นมายืนแทนไล่โคนนะครับ ตาต่อไปนะครับ อาจารย์สุมาเดินม้านะครับ ฉีกไปที่ตำแหน่งคอควายนะครับ คอควาย3แทงเบี้ยไปใส่เม็ดนะครับ เม็ดตัวนี้ไม่หนีนะครับ ตั้งใจอยู่แล้วนะครับ สีดำขยายโคนนะครับ ไปทางปีกซ้ายของสีดำนะครับ ที่ตำแหน่งชอช้าง6นะครับ อาจารย์สุมานะครับ อาจารย์สุมาฉายาอาจารย์สุมานะครับ สุมาเตโชนะครับ อาจจะออกเสียงไม่ชัดนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มจะเรียกกันว่าอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ สีขาวหมุนม้านะครับ ขึ้นไปยืนตำแหน่งนะครับ งองู3ลุมกินเม็ดนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เม็ดมีปัญหาหรือเปล่าครับ สีขาวมี3ปากนะครับ สีดำมีแค่2ปากตำแหน่งนี้การหมุนตัวนะครับ การแก้แต้มนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ จะไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอโทษนะครับพอดีสตาร์ทรถนะครับ มีเสียงเพลงนะครับ อาจารย์ป๋องนะครับ เลือกที่จะเอาเม็ดกินเลยนะครับ จะได้หมดปัญหาคาราคาซังนะครับ ทิมเบี้ยลอยนะครับ เบี้ยมหามนเทียนนะครับ ที่ตำแหน่งชอช้าง5นะครับ อาจารย์สุมาสีขาวจะทำไง เรามาดูการแก้ปัญหานะแต้มนี้นะครับ ทั้งสองท่านนะครับ <coughs> เป็นนักหมากรุก ฝีมือดีทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์ป๋องนะครับ เป็นนักหมากรุกฝีมือดีย่านดอนเมืองนะครับ หลักสี่ดอนเมืองนะครับ ส่วนอาจารย์สุมานะครับ นักหมากรุกฝีมือดีนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ เมืองคนดีจึงสุขสดใสนะครับ สีขาวนะครับอาจารย์สุมาเลือกจะกินตัดเข้าในนะครับ อาจารย์ป๋องกินลอยนะครับ ให้กินฟรีนะครับแต่ถ้าไม่กินดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ จะโดนกินตัดเข้ากลางนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่ง งองู 4นะครับก็จะเป็นแท่นนะครับ คู่นี้ตอนนี้เล่นชั้นเชิงเบี้ยกันนะครับ อาจารย์ป๋องก็ไม่ธรรมดาครับ อาจารย์สุมาก็สุดยอดนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อาจารย์ป๋องไม่ธรรมดานะครับสามารถทำให้อาจารย์สุมานะครับหยุดคิดได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ อาจารย์สุมาจะแก้ปัญหายังไงครับ แต้มนี้นะครับ ปล่อยให้กินเลยนะครับ เอาโคนขึ้นไปยืนแทนนะครับอาจารย์ป๋องกินตัดเข้าในนะครับ เอาเปรียบตำแหน่งเบี้ยนะครับสีดำมีเบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ และแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่ง มาแล้วครับ สีดำ ปักโคนขึ้นมาในตำแหน่งงองู <coughs> 5นะครับปักษาแหวกรังนะครับ ปักษาแหวกรัง อาจารย์สุมานะครับเลือกที่จะกินตัดเข้าเลยนะครับสีดำน่าจะต้องใช้ม้ากินครับรักษาเบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่หน้าขุนไว้นะครับความแข็งแกร่งของหน้าเบี้ยนะครับ ผมซ้อมกับอาจารย์สุมานะครับ ผมก็จะเป็นรองหน้าเบี้ยตลอดครับ พี่ป๋องนะครับอาจารย์ป๋องเรานี่ถือว่าสุดยอดนะครับสามารถเอาเปรียบหน้าเบี้ยอาจารย์สุมาได้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ตำแหน่งโคนของสีขาวนะครับ อยู่ชายแดนนะครับ จำเป็นต้องหมุน กลับมาใช้นะครับให้ทันเวลาท่วงทีนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับ ตำแหน่งต่อไปตาสีขาวเดินนะครับ สีดำถอยม้าไปนะครับ ตาต่อไปสีขาวเดิน เป็นการซ้อมมือกันนะครับ ของกลุ่ม8เทพนะครับ อาจารย์สุมานะครับเลือกที่จะเดินเม็ดนะครับไปที่ตำแหน่งชอชิง4อาจารย์ป๋องนะครับ รับด้วยโคนนะครับ <coughs> คนนั่งแท่น ถ้าสีขาวไม่ทำอะไรนะครับสีดำนะครับ อาจจะปักโคนมานะครับ เป็นการกันไว้ก่อนนะครับถอยมานะครับ มากันตำแหน่งโคนไหลนะครับ ยอมเสีย2นะครับ สีดำจะกินไหมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตำแหน่งนี้นะครับเรือนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาตามคำขอนะครับ เรือกดนะครับ sniper สีดำ2 sniper มานะครับ เป็นเรือหนึ่งลำนะครับ สีขาวนะครับอาจารย์สุมานะครับเลือกที่จะดิชขุนครับดิชครับขับดิชนะครับ รอฟรีนะครับ เป็นด้านข้างนะครับ ที่ตำแหน่งงองู2นะครับ จังหวะต่อไปตาสีดำเดินนะครับ อาจารย์ป๋องนะครับเลือกที่จะต่อเรือนะครับ เพื่อชิงครองเรือนะครับ ตำแหน่งนี้นะอาจารย์สุมาน่าจะต้องไถโคนนะครับ เอาโคนมาใช้นะครับ ไม่ถอยแล้วครับทิ้งเลยนะครับ เอาเรือนะครับยอหญิงกินนะครับ กินไปก่อนนะครับ หมายความว่าต้องการคลองนี้นะครับคลองคอควายนะครับ แต่คลองคอควายนี่ที่ผมดูในลักษณะแล้วเนี่ย ยังเรือยังไม่สามารถลงไปได้นะครับ มีม้า2ตัวนะครับคอยกำกับการแสดงอยู่นะครับ จังหวะต่อไปนะครับ ตาสีดำเดินนะครับ สีขาวถอยม้านะครับ มาแล้วนะครับ มาตั้งขบวนท่าใหม่นะครับ เบี้ยคู่ของสีดำสวยงามนะครับสู้กับเม็ดนะครับเม็ดเบี้ยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเบี้ยของสีดำที่อยู่ริมกระดานนะครับ ตำแหน่งกอไก่กับขอไข่นะครับมีเบี้ยสีขาวนะครับ1ตัวนะครับ สกัดเบี้ย2ตัวนะครับ ก็ถือว่าสูสีนะครับ อาจารย์ป๋องนะครับเลือกที่จะกิน2ไปเลยนะครับตัดปัญหานะครับลุกไป1ทีนะครับ ลุกทีไม่ท้องนะครับ ดังนั้น อาจารย์สุมาไม่รอช้านะครับเดินขุนขึ้นไปหานะครับ ไม่ใช่ที่อยู่ของเจ้านะครับ เจ้าจงไปซะ ถ้าเจ้าไม่หนีนะข้าจะกินเจ้านะ ม้าตัวนี้นะครับเป็นม้าดำนะครับ ของอาจารย์ป๋องครับผิวมากนะครับ อาจารย์ป๋องของเรานะครับหรือพี่สุพจน์นะครับ ฉายาป๋องลอตเตอรี่นะครับท่านใดต้องการนะครับ ซื้อหาลอตเตอรี่นะครับมีเลขที่สวยๆนะครับที่เราต้องการนะครับหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับ ลองติดต่ออาจารย์ป๋องได้นะครับ อยู่หลักสี่นี่เองนะครับ สีดำนะครับอาจารย์ป๋องเสริมม้านะครับ ที่ตำแหน่งงองู6งองู5นะครับ ไม่หนีนะครับม้าตัวนี้ไม่หนีนะครับ จังหวะนี้ถ้าถอยโคนนะครับ จะไม่ดีนะครับ เพราะม้าจะไปเหยียบได้ที่ขอไข่นะครับขอไข่5นะครับ ขอไข่4ครับ เราจะมีตำแหน่งลูกคาดนะครับ ที่งองู3นะครับ ลูกคาดเพราะมีม้า2ตัวนะครับ แต่ปัญหานะครับ ม้าจะขยับออกไปตำแหน่งขอไข่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีม้าอีกตัวนึงครับของสีดำยังลอยอยู่นะครับ อันนี้ผมดูตำแหน่งคร่าวๆไว้นะครับล่วงหน้านะครับ อาจารย์สุมานะครับเลือกที่จะโจมตีนะครับเอาม้าไปเกาะเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ที่ตำแหน่งคอควายนะครับ คอควาย4นะครับจับเบี้ยนะครับ ถ้าสีดำเอาเรือมากดนะครับ จะเข้าล็อกพอดีนะครับลูกคาดนะครับกินเรือฟรีนะครับ ผู้บรรยายก็ไม่เก่งนะครับ หัดบรรยายนะครับ อาจารย์ป๋องของเรานะครับเลือกที่จะเดินเรือนะครับมากดม้าไว้นะครับ อาจารย์สุมานะครับโจมตีเบี้ยนะครับเบี้ยจุดอ่อนนะครับ เป็นการหลบเรือนะครับ ถ้าไม่หลบเรือตำแหน่งนี้นะครับจะมีตำแหน่งลูกคาดนะครับสีดำจะเอาเรือกินม้านะครับ ขุนดำต้องกินนะครับไอ้ขุนขาวต้องกินลงมานะครับ ถ้ากินลงมาเนี่ย เรือดำกินม้าขุนขาวกินเรือนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งชอชิง2นะครับ ม้าสีดำจะไปลุกได้นะครับ ที่งองู3นะครับลูกคาดกินเรืออีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นสีขาวนะครับ จึงต้องหลบเรือนะครับ เป็นการตั้งรับและโจมตีไปในตัวนะครับ โจมตีเบี้ย ขอไข่6ของสีดำ ตาต่อไปสีดำเดินครับ ขุนสีขาวนะครับของท่านอาจารย์สุมายังอยู่ใน จุดที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับ เพราะว่าม้าของสีดำ2ตัวมีภาระนะครับ มีภาระนะครับ อันนี้นะครับ ยอมเสียนะครับ สีขาวจะกินเบี้ยฟรีไหมนะครับสีดำทิ้งเบี้ยนะครับเพื่อจะเดินขุนขึ้นมาเสริมนะครับ ต้องใช้แม่ทัพมาคุยนะครับอาจารย์ป๋องไม่ได้กล่าวไว้นะครับ ผมพูดแทนนะครับ อาจารย์สุมาไม่รอช้านะครับ ยกม้า กินเบี้ยฟรีนะครับที่ตำแหน่ง ขอไข่6 ตาต่อไปนะครับสีดำเดินนะครับ จะเอายังไงดีครับ มีเบี้ยคู่อันสวยงามนะครับแต่ ยังไม่สามารถเอามาใช้งานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะมีเบี้ยลอยๆของสีขาวนะครับ ที่ตำแหน่งงองูนะครับสกัดเบี้ยไว้นะครับดังนั้น สีดำต้องใช้แม่ทัพนะครับ แม่ทัพขึ้นมาคุยเองเลยนะครับผูกเบี้ยไปในตัวนะครับ คิวต่อไปจะเป็นคิวของเรือหรือว่าโคนนะครับ อาจารย์สุมายังไม่รอช้านะครับ ใช้เรือรุกนะครับ เอาทีเดินก่อนนะครับ จะได้หมุนคนมาใช้งานเหรอครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดกินเบี้ยริมที่ตำแหน่งกอไก่ได้นะครับ ก็จะมีเบี้ยที่เท่ากันนะครับ มาเท่ากันนะครับ สิ่งที่แตกต่างครับโคนหนึ่งตัวนะครับ อาจารย์ป๋องของเรานะครับจะทำยังไงต่อไปนะครับ เรามาดูกันครับ เรามีผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่4ท่านนะครับนักกีฬาและผู้ชมนะครับ มีท่านอาจารย์มหาเทพมาด้วยนะครับ อาจารย์ป๋อง ทนไม่ไหวแล้วนะครับ แทงเบี้ยขึ้นมานะครับปักษาแหวกลังนะครับเป็นการปิดรุกในตัวนะครับเพื่อเสริมเบี้ยนะครับ ในอนาคตอาจจะเอาเบี้ยไปทิ่มไล่ขุนนะครับ จังหวะนี้นะครับสีขาวเลือกที่จะกินนะครับ ทำลายเบี้ยคู่สวยงามไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โคนสีขาวไม่ได้ใช้นะครับ ถือว่าสู้กันได้มันหยดนะครับ แต่ถ้าโคนสีขาว ที่อยู่ชายแดนนะครับกลับมาใช้งานได้นะครับ สีดำก็จะเริ่มมีปัญหานะครับ แต่รูปทรงถ้ามีการตัดหมากกันเรียบร้อยนะครับม้าแลกม้านะครับ เบี้ยแลกเบี้ย สีขาวก็จะเป็นต่อแค่ โคนหนึ่งตัวนะครับ ถ้าแลกตัวหมากกันได้นะครับ จังหวะนี้นะครับม้าดำก็ยังดูรอจังหวะอยู่นะครับ แต่จังหวะนี้สีดำนั้นไม่ต้องคิดมากนะครับ จริงๆแล้วต้องกินครับทำไมไม่กินนะครับ เลือกที่จะเอาเรือตัดนะครับเรือตัดม้าแล้วลุกนะครับ ลุกกินเบี้ยเหรอครับอุ้ยตำแหน่งนี้ ลุกไม่ถึงเรือนะครับ อาจารย์ป๋องคิดผิดหรือเปล่าครับเนี่ย สีขาวเดินขุนติดม้านะครับ จังหวะนี้นะครับ โอ้คิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นรองนะครับเป็นรองแบบมากๆนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โหอาจารย์นะอาจารย์สุมาครับเลือกที่จะตัดม้าเลยนะครับ ทำลายฮวงจุ้ยนะครับ มีการไล่มวย ไม่ใช่มวยเม็ดนะครับไล่เบี้ยโคนนะครับ เพราะเบี้ยของดำนะครับ ที่ตำแหน่งจอจานนะครับ อนาคตนี่ฟรีแน่นอนนะครับ อาจารย์สุมาเลือกที่จะเดินโคนมาบล็อกไว้ก่อนนะครับ แย่ครับอาจารย์ป๋องครับอาจารย์ป๋องคิดอะไร สรุปว่าอาจารย์ป๋องเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับสีดำนะครับ ก็กราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ